บ้านจะได้ ออกไป ชัวร์แล้วคราวนี้ ชัวร์
โทษนะลุง พอบอกออกหัว
น้ำมันต้องสีฟ้าสีน้ำ เสร็จแล้วคุณลุง
วางบนโต๊ะเลยค่ะ หนูเอาโดราเอมอนนั้นมาเทเลยค่ะ
เก่งเก่งว่าว่าเก่ง
โดอ่าวางเลยค่ะ เออ มาเทเลยค่ะลูก
นี่ทำไปแล้ว
ไม่เป็นไร เอามาลองซ้อมดูว่าทำเร็วขึ้นหรือเปล่า เทเลยค่ะลูก เทเลย โอ้เดี๋ยวไปทายาให้รีบทำให้เสร็จก่อนเทลงแล้วขยำเลย ซ้อมจะได้เก่งขึ้นลูก แล้วเอาเอาอ่าอ่าอ่าอย่าขี้โกงขยำก่อน ปนก่อน อย่าขี้โกงกีวีอย่าทำให้คุณลุงเสียใจนะจ๊ะ ปนก่อนปนก่อนอย่างนี้ขี้โกงแล้ว ปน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  ปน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 เอามือเอามือปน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  เอามือปนก่อน ปนปนอย่างนี้ สลับ เออ อย่าขี้โกง สลับเยอะๆเลย
ไม่น้ำที่สีดำมาเนี่ย
โอ้ว้าว ยังไม่เสร็จอ่ะพี่เฟรมเอาให้เสร็จสิครับ
แต่กระทง
เอาให้เต็มสิลูก
มันมีอันอันเล็กๆมันมีอันใหญ่ๆค่ะเนี่ย ได้
<laughs>